อาถรรพ์19 ศพฮือฮาจุดธูปเทียนบูชาไม่ติดทำบุญครบรอบ1 ปีรถไฟชนรถกฐิน ชาวบ้านเชื่ออาถรรพ์ ชาวบ้านคลองแขวงกลั่นในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ พร้อมผู้นำชุมชนภายในตำบลอีกหลายหมู่บ้านประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 หมู่ 9 หมู่ 11 ตำบลบางเตยนะคะ ได้เดินทางมาร่วมกันประกอบพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่กลุ่มผู้เคราะห์ร้ายนะคะ ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าขบวนที่ 852 หมายเลขหัวรถจักรที่ 5102 พุ่งชนกับรถบัสของคณะทัวร์กฐินนะคะ ที่เดินทางมาจากโรงงานในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุบริเวณสถานีรถไฟ คลองแขวงกลั่นนะคะ มากถึง 18 รายนะคะ และก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาอีก 1 ราย รวมเป็น 19 รายนะคะ อีกทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 40 คน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 เวลา 8:30 น.ของปีก่อนนะคะ ซึ่งในพิธีดังกล่าวนะคะ ได้มีชาวบ้านจำนวนกว่า100 คนนะคะ ได้เตรียมนำอาหารมาร่วมทำบุญกันเองนะคะ แบบชนิด ข้าวหม้อ แกงหม้อนะคะ และก็บางรายได้นำขนมหวานและก็ก๋วยเตี๋ยวออกมาตั้งบูธ ทำออกมาแจกจ่ายจัดเลี้ยงให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ก่อนจะมีพิธีทางสงฆ์ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำบังสกุลนะคะ แล้วก็ถวายผ้าพระสงฆ์นะคะ ด้วยการจัดตั้งกองผ้าป่าเป็นกองประธาน1กอง และก็กองผ้าป่ากำพร้ายังเป็นจุดที่เกิดเหตุและมีผู้เสียชีวิต1กองนะคะ และยังมีกองผ้าป่าเสริมที่มีผู้นำมาร่วมทำบุญสมทบอีก1กองนะคะ มาถวายพระร่วมกันนะคะ ซึ่งกองผ้าป่ากำพร้านั้นนะคะ ชาวบ้านได้ใช้วิธี ในการเลี่ยรายเงินจากคนที่เดินทางมาทำบุญภายในงานนะคะ จนได้ยอดรวมเป็นเงินจำนวน 3,300 บาทนะคะ ส่วนกองผ้าป่าสามัคคีรวมยอดเงินทำบุญได้ 12,940 บาทนะคะ รวมเป็นเงินทำบุญทั้งสิ้น 15,940 บาทนะคะ ก่อนจะนำเงินดังกล่าว ถวายแด่พระสมุสมนึกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด บางปลานักนะคะ ซึ่งเป็นวัดจุดหมายปลายทางที่คณะทัวร์บุญกฐินที่ต้องการจะเดินทางไป ทำบุญเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยก่อนที่จะเริ่มทำบุญนะคะ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์นั้นนะคะ ก็ต้องมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ แต่ปรากฏว่า ประธาน จุดยังไงก็จุดไม่ติดนะคะ พยายามจุดธูปจุดเทียนอยู่เป็นเวลานานนับ10นาทีนะคะ แต่ว่าความพยายามในการจุดธูปจุดเทียน ก็ไม่สำเร็จได้ง่ายนะคะ จุดยังไงก็จุดไม่ติดนะคะ มีกระแสลมพัดโชยเข้ามาบริเวณเต็นท์การจัดพิธีอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งที่ก่อนจะประกอบพิธีนะคะ กระแสลมนิ่งๆเลยนะคะ ไม่มีลมแม้แต่แอะเดียวนะคะ แต่พอประธานพิธี จุดธูปจุดเทียนเท่านั้นนะคะ ปรากฏว่าลมมาแรงเลยนะคะ คนที่มาร่วมงานนะคะ เลยต้องหาอุปกรณ์มาช่วยบังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พานใส่ดอกไม้นะคะ แล้วก็หาอะไรมาบังนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถจุดธูปจุดเทียนได้อยู่ดีนะคะ จนกระทั่งเวลา 8:37 น.นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นเวลาจริงของการเกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะ จึงสามารถจุดไฟที่ธูปได้สำเร็จนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถจุดเทียนได้อีกนะคะ ซึ่งพระได้เริ่มทำพิธีเวลา 8:38 น.นะคะ นอกจากนั้นนะคะในระหว่างการทำบุญเลี้ยงพระนะคะ ยังได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ แต่เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการทางสงฆ์แล้วนะคะ กลุ่มเมฆฝนที่ตกลงมาได้ลอยหายไปจากพื้นที่ก่อนที่พิธีการทำบุญจะเสร็จสิ้นลงในเวลา 10 นาฬิกานะคะ ชาวบ้านนี้ฮือฮาเลยนะคะ เรื่องการจุดธูปไม่ติดนะคะ ก่อนที่จะมีการทำบุญนี่ฟ้าสว่างโล่งนะคะ แต่พอมีการจุดธูปเท่านั้นลมแรงมาเลยนะคะ ฝนตกใหญ่เลยนะคะ และแน่นอนนะคะบรรดาชาวบ้านฮือฮาแล้วก็ไม่ลืมที่จะ ส่องเลขเด็ดนะคะ เอาเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปลุ้นหวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขผู้จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ ในครั้งนั้นคือ 19 รายนะคะ แล้วก็ เลขเวลาที่จุดธูปจุดเทียนเวลาเกิดอุบัติเหตุนี่นะคะ นี่เลยนะคะ เวลาที่จุดธูปติดนะคะ 8:37 น.นะคะ แล้วก็ ยอด ทำบุญนะคะ นี่เลยนะคะ ยอดทำบุญผ้าป่านะคะ 15,940 บาทนะคะ แล้วก็เลขขบวนรถไฟนะคะ ที่พุ่งชนขบวนรถกฐินทัวร์นะคะ คือ ขบวนที่ 852 นะคะ หมายเลขหัวจักรที่ 5102 นะคะ นี่เลยนะคะ เลขต่างๆที่เกี่ยวข้องชาวบ้านนี่ เชื่อว่าอาถรรพ์มีจริงนะคะ ชาวบ้านแห่ซื้อเลขเกลี้ยงแผงเลยนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านเขาทำบุญครบรอบ1 ปี ที่รถไฟชนรถทัวร์กฐินนะคะ สวัสดีค่ะ